มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ดราม่าไฟลุก แอน จักรพงษ์ ลงรูปคนมงกับควีนทวีป ไร้เงารองทั้ง สี่ กลายเป็นดราม่านะคะ หลังจากประกาศตำแหน่งใหม่ควีนทวีป ในการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งมีการเลือก สี่ สาวจาก สี่ ภูมิภาคได้แก่ละติน อเมริกา และแคริบเบียน ยุโรป แอฟริกา และเอเชีย และโอเชียเนียค่ะ โดยมีการคัดเลือกจากผู้เข้าประกวด หนึ่งร้อยสามสิบ คน เพื่อให้แน่ใจว่าทุกภูมิภาคมีตัวแทนในการเข้ารอบรองชนะเลิศ ระบบใหม่นี้ทำให้เกิดความไม่พอใจจากแฟนๆ เพราะรู้สึกว่าไม่ยุติธรรมค่ะ โดยเฉพาะเมื่อควีนทวีปได้รับการประกาศชื่อและมอบสายสะพายตำแหน่ง หน้าที่แทนทูตประจำทวีป แต่กลับไม่มีการให้ความสำคัญกับผู้ชนะตำแหน่ง top five อย่างชัดเจน ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ดราม่าเพิ่มขึ้นเมื่อแอน จักรพงษ์เจ้าของเวทีการประกวดโพสต์ รูปของควีนทวีปบน X หรือ Twitter โดยไม่โพสต์รูป top five หรือมีซีนถ่ายรูปบนเวทีร่วมกันกับผู้ชนะทำให้หลายคนมองว่าการกระทำนี้ไม่ให้เกียรติกับผู้ที่ได้ตำแหน่งจริงๆ และสร้างความไม่พอใจให้กับแฟนๆนางงามอย่างมากค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ